สวัสดีค่ะ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองชิราคาวาโกะนะคะ เมืองยอดฮิตที่คนไทยชอบมาเที่ยวที่นี่มากที่สุดเลยค่ะ ข้างหลังบุ๋มนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นภูเขา เป็นหุบเขาที่ ต้นไม้สวยมาก ก็เป็นใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ดูสิคะ มีเขียวเขียวอ่อนเหลืองส้มแล้วก็แดงแล้วก็น้ำตาลนะคะ มีทุกสีเลยตอนนี้ และที่สำคัญนะคะ แม่น้ำลำธารตรงนี้ค่ะ นี่ทางโน้นนะคะ จะเห็นได้เลยว่าน้ำใสมากเป็นสีเหมือนสีน้ำทะเลเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือแบบว่าเป็นเหมือนลำธารแต่ถ้าเกิดหน้าน้ำน่าจะน้ำเยอะกว่านี้ สวยมากเลยค่ะ นี่เราก็เลยเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ นี่เลยแบบสวยมากจริงๆค่ะ เนี่ยค่ะโหยธรรมชาติของญี่ปุ่นนี่คือแบบสุดยอดมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันค่ะ ไปชมบ้าน แบบบ้านโบราณสมัยเอโดะของชิราคาวาโกะกันนะคะ ไปกันเลยนะคะเพื่อนๆอดใจรอไม่ไหวแล้วแต่เสียดายน่าจะมีเวลาเยอะกว่านี้ และนี่เป็นหมู่บ้านเมืองชิราคาวาโกะแล้วนะคะ นี่เป็นเมืองมรดกโลกนะคะ สวยงามมาก
当たってる方がいいね。
สวยมาก ค่ะ เอาไหมค่ะ สวยจังเลย ทั้งวัน นี่ค่ะเรามาถึงจุดไฮไลท์บ้านสามหลังแล้วนะคะ ของหมู่บ้านชิราคาวาโกะนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ไฮไลท์ที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ ของมันต้องมีนะคะ เป็นภาพบ้าน สไตล์โบราณนะคะสามหลัง ตั้ง เรียงมันตั้งเหมือนกับตั้งแบบไม่ได้สมมาตรเท่าไหร่ แต่ว่าก็คือโดยรวมออกมาแล้วก็คือสวยงามมากนะคะ แล้วก็มีทุ่งนาเล็กๆข้างหน้า ไปเดินมุมนู้นดีกว่าสวยงามมากนะคะ นี่เลย ชอบมากเลยค่ะ บุ๋มเคยมาครั้งหนึ่งนะ ตอนนั้นมาช่วงต้นเมษามาหน้าซากุระก็ว่าสวยแล้วนะ แต่พอมาหน้าใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว ละลายเลยแล้วดูฉากหลังนี่คือแบบ เหมือนภาพวาดเลยค่ะ คือมันจะมีแบบ ต้นไม้สีต่างๆ แล้วก็มีรูปบ้านที่เป็นทรงแบบโบราณอะ ไอ้อย่างงี้คือเราหาไม่ได้นะ เนี่ยค่ะ สวยมาก ชอบมาก นี่นะคะจะเป็น วิวของบ้านสามหลังเราจะเห็นเลยนะคะเนี่ยหนึ่งสองสาม เป็นมุมมหาชนทุกคนแย่งกันถ่ายนะคะ แล้วก็มีทั้งตัวใบไม้เปลี่ยนสีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ หลากสี ผมจะให้ทิปนิดนึงนะคะ ก็คือว่า ถ้าเรามาฤดูใบไม้เปลี่ยนสี มันจะอยู่ในช่วงตุลาถึงพฤศจิกาที่ใบไม้มันจะเปลี่ยนสีจัดๆเนี่ย ให้แนะนำเพื่อนๆเลยนะคะ มาปลายตุลาหรือต้นพฤศจิกา หรือไม่เกินกลางเดือนพฤศจิกาใบไม้ยังไม่ร่วงแล้วสีกำลังสวยนะคะ มันก็อยู่ที่แต่ละปีด้วยเนาะแต่ว่าบุ๋มว่าถ้ามาช่วงใบไม้เปลี่ยนสีอากาศมันกำลังดี ฝนไม่ตกไม่เฉอะแฉะ บุ๋มเคยมาช่วงซากุระแล้ว มันก็สวยค่ะ แต่ว่าซากุระเขาจะเซนซิทีฟนิดนึง คือดอกเขาจะพอเจอลมเจออะไรเขาจะร่วงง่าย มันก็จะอาจจะไม่ฟูอลังการอย่างที่เราคาดหวัง แต่ถ้ามันใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ย ยังไงเราก็เห็นไง สีสันของใบไม้ที่เปลี่ยนไปต่างๆ เราเห็นอยู่แล้วแน่นอน อีกฤดูกาลหนึ่งที่แนะนำให้เพื่อนๆมาก็คือช่วง หิมะตกก็คือช่วงหน้าหนาว ที่นี่นะคะแต่บุ๋มไม่เคยมานะ แต่บุ๋มเคยเห็นภาพ คือหิมะจะตกถึงหลังคาเลยนะ หลังคาบ้านเลยอะ่ะเหมือนเป็นบ้านเอสกิโมเลย แล้วตรงนี้จะตรงทุ่งนาเนี่ยค่ะจะกลายเป็นสีขาวทั้งหมดเลยเป็นลานหิมะเลย แล้วมันจะตัดกับตัวบ้านสีน้ำตาล หลังคาสีอมน้ำตาลเข้มเนี่ยแล้วพอโดนหิมะ ตกลงมาใส่หลังคา มันจะแบบ สวยคลาสสิกอีกแบบนึงเลยเพื่อนๆ แนะนำนะคะว่าถ้ามาแต่ละฤดูกาลเนี่ยต้องเลือกเวลาที่เดินทางมาแล้วเลือกเวลาที่เราได้มาแบบ มาทำความรู้จักมาละเลียดความสุขความสวยงามที่นี่ด้วย ถ้าให้ผมโหวตนะผมโหวตให้มาช่วงหน้าใบไม้เปลี่ยนสี เพราะว่าไม่หนาวเกินไปแล้วเราสามารถอยู่แช่ๆได้ แต่วันนี้ทริปที่นี่ที่ผมมาเนี่ยมันแช่ไม่ได้เสียใจมากเลยไม่เป็นไรรอบหน้าเราจะมา อีกทีหนึ่งในหน้าใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ โอ้ยมีปลาด้วยนี่มันใสมากเลยนะ น้ำใสมากเห็นปลาแล้วปลาก็ว่ายสบายใจเลยอ่ะ แสดงว่าระบบบำบัดเขาดีมากเลยเนาะ
Milk one.
One and one
Milk one.
yes
はい、thank you.
ทำ
900 gram.